อ้าวสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องแมวสวยๆ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ น้องกวางทองกราวน่ารัก แล้วตรงนี้ก็จะกินอาหาร กินอาหาร เจ้าหมีทองก็กินอาหาร เดี๋ยวคุณแม่จะได้รีบอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน ดีพี่น้องที่เฮ็ดกับข้าวไว้ยามมื้อแลงแล้วก็ถ้าอุ่นเอา บ่ค่อยมีเวลาแล้วค่ะยามมื้อเช้า อุ่นกินตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงพอดี กับข้าวที่ทำตอนเย็นหลายๆอะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาจัด อืม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ดู สวยเสือทองกินแล้วเอ้า เสือทองมากินข้าวมากินหัวอาหาร ข้าวเขาไม่กินค่ะพี่น้อง น่าจะเบื่อนะ กุมันทำไอ้ข้าวคลุก ปลาทูก็ไม่กิน ข้าวคลุกหัวอาหารเปียกก็ไม่กินก็เลยเอ้า กินหัวอาหารไปก่อน ตามใจค่ะพี่น้อง เขาไม่ยอมกิน กินข้าวก่อนดำ ทองดำ เอาเอา ไปหอมแก้มพี่ไปหอมแก้มเพื่อนละโอ้ น่ารักน่าเอ็นดู น่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกิน กินข้าวแล้วก็เข้าห้องน้ำ ไปไม่ได้หรอกลูกทางโน้นน่ะ คุณพ่อถูห้องเรียบร้อยแล้ว ข้างในอ่ะเข้าไม่ได้หรอกลูก เราอยู่ข้างนอกดีกว่าอืม หน้ากระปุกลูกหน้ากระปุกลูกอุ้ยให้อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยมันเที่ยวไง ให้อุ้มหน่อยมันเที่ยวไง โอ้โห กระโดดเลยพี่น้อง ทองเทากับเสือทองกินข้าว ลงมาหมีทอง นี่ค่ะตอนเช้าเช้าพฤติกรรมของน้องแมวก็คือ กินหัวอาหารดื่มน้ำ เข้าห้องส้วม <laughs> เข้าห้องน้ำ นี่พฤติกรรมของเขา อร่อยไหมครับ ทองดำอร่อยไหมครับ ดูขนพี่น้อง ดำมันเลยค่ะ เนี่ย ทองดำ ชื่อทองดำอะ เพราะว่าขน ขนดำดำ ดำสนิทเลยค่ะ นี่ค่ะ ชอบปีน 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 ชอบปีนกระโดดขึ้นหลังคุณพ่อเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ตุลากัน ครูพันธุ์ตุลากันก็จะถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้า ของคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะ แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง การทำไร่นาสวนผสม ทำไร่ทำนาทำสวน แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนั่นแหละค่ะ หุงหาอาหารตามภาษาค่ะพี่น้อง คุณพันก็จะมีทำอาหารด้วย แล้วก็วิถีชีวิตของน้องแมวน้อยๆเจ็ดตัว ถ่ายมาฝาก เอฟ ซี ด้วยค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านก็ชอบน้องแมว ก็บอกว่าคุณพันถ่าย ถ่ายน้องแมวมาให้ดูทุกวันนะคะ บอซานเพื่อนว่า นี่ครูพันก็จัดตามคำขอค่ะ เพราะว่าเป็นการแสดงถึงความเมตตากรุณาต่อสัตว์เนาะ ก็เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อใครต่อผู้ชมนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะดูได้ ดูเพื่อความเพลิดเพลินค่ะพี่น้อง ดูเพื่อความเพลิดเพลิน ลงมากินลูกมา นี่ทองสี่พัน ทองสี่พัน ทำไมเรียกทองสี่พัน เพราะว่าตอนเล็กๆ เขาจะท้องเสียแล้วก็โกมพันไปหาหมอรักษาหมดสี่พันค่ะพี่น้อง หายเลย แม่แม่แม่มานี่ลูกมา ก็เลยตั้งชื่อว่าทองสี่พันเลย เข้าไม่ได้หรอกลูก จะเข้าไปห้องเล็ก นู่นน่ะเจ้าทองดำ อันนี้ใครเนี่ย อิ่มแล้วเหรอลูกฮะ อิ่มแล้วเหรอคะ กวางทอง กวางทองอิ่มแล้วเหรอลูกหืม ทองสี่พันกินข้าว กินหัวหานค่ะพี่น้อง เอาเอาเอาไปเปิดประตูเองเบิ้งเบิ้งพี่น้อง เขาจะไปเปิดประตูเองนะ ดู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  ดูความ ความฉลาดของเจ้าทองดำพี่น้อง จะไปเปิดประตูเข้าไปเอง เปิดไม่ได้หรอกคุณลูกขา เอามือไป จับลูกกลอนหมุนเลยนะคะพี่น้อง โอ้ยจิแมนอืมมันเขี้ยว ออกไม่ได้คุณพ่อไม่ให้ไป คุณพ่อไม่ให้ไปลูกคุณพ่อโทรห้องใหม่ๆแล้ว เราอยู่ในครัวก่อน เบิ้งพี่น้องเบิ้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 งเขาเขาหมุนกุญแจเองนะ ว่าเขาเก่งขนาดไหนเอา เขาสังเกตพฤติกรรมไงคุณพ่อคุณแม่ทำยังไงเนาะถึงจะเข้าไปได้ ไปหมุนกุญแจเองเลยอะ ทองดำนะเนี่ย โอ้ย น้อง ทองดำ ทองดำทองดำ เข้าไม่ได้ลูก <laughs> เดี๋ยวคุณพ่อจะตีนะถ้าใครดื้อเนี่ย ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เอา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  ไปกินหัวอาหารลูกไปกินหัวอาหารไปติดหัวอาหารดังโน้นไป ดัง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  นานนะ อืมนอนตักอีกแล้ว นอนตักอีกแล้วนอนตักอีกแล้วเจ้าทองสี่พัน พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้น่ะ อิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอคะคนสวย พบกับหนูในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ